พระชั่วไม่กี่รูป ทำให้พระดีอยู่ลำบาก เอาพระดีจะอยู่ลำบากได้ยังไงพ่อแม่ครูอาจารย์ ผมมีนาไถ่ทองแต่พระดีจะอยู่ลำบากได้ยังไงพ่อแม่ครูอาจารย์ พระดียิ่งจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปเข้มงวดกวดขันตัวเองรวมพลังแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ว่าพระพุทธเจ้าสอนแบบนี้สอนแบบนี้ที่พระวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อในพระปาฏิโมกข์แบบนี้ในพระพุทธสิกขาไล่มาเป็นพันข้อ ที่บัญญัติไว้ที่เป็นอนุบัญญัติที่เป็นต้นบัญญัติเราศึกษาความรู้ดูและปฏิบัติตามนั้นยิ่งจะได้ดีนะพ่อแม่ครูอาจารย์ อันนี้อย่างน้อยไปผมต้องการให้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกพระเถรานุเถระผู้ใหญ่ที่เลยซ้ำๆที่หาอยู่หากินเอาพระเหลืองหาอยู่หากินเป็นเปรตเป็นผีในพระเหลืองนี่ล่วงไปทั้งหมด ผมไม่อยากเห็น ที่ ในพุทธธรรมนายว่า หรือพยากรณ์ พระสุบินนิมิต ของพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าฝูงหงส์ทองห้อมล้อมอีกา นั่นพระสุบินนิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระองค์นี่นิมิตเห็นฝูงหงส์ทองเป็นจำนวนมากห้อมล้อมอีกาตัวหนึ่ง พระเจ้าองค์ตรัสแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล ในปลายภาคหน้าต่อไป มหาบพิตร ศาสนาเราตถาคตเสื่อมไป พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เป็นพระที่ทุศีล ศีลวิบัติศีลด่างพร้อยหรือขาดจากการเป็นพระภิกษุแต่ยังโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง พระผู้เล็กผู้น้อยผู้ที่บวชใหม่ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมใหม่ผู้ที่รู้บุญรู้บาปอยู่บ้างเปรียบเสมือนหนทอง เนี่ย คือพระที่บวชใหม่พระเล็กพระน้อยผู้ที่พอรู้บุญรู้บาปอยู่บ้าง บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่บ้าง บวชเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาบ้างเพราะเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปหากแม้นยังไม่มากแต่ก็ยังมีความเชื่อความเลื่อมใสอยู่ จึงเปรียบเสมือนฝูงหงส์ทองนั้นนั้น แต่พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ ผู้ที่ไม่ได้สนใจใจดีกับบุญกับบาป ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ยิ่งเรียนมากยิ่งบวชพรรษามากๆยิ่งคิดว่าตำรานี้ใครเป็นคนเขียน เมื่อคิดว่า บุญบาปไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี ก็เลยหาวิธีการลวงโลก โอ้ยไอ้พวกที่มันรู้บุญรู้บาปไอ้พวกงี่เง่านะ ไอ้พวกที่มันมีความเชื่อความเลื่อมใสมันอินกับศาสนาเกินไปไอ้พวกงี่เง่า กูจะหากินกับพวกงี่เง่าตัวนี้ ก็เลยเรียน ในพระสูตรเน้นพระสูตรนี้ เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องเทวโลกเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องอะไรเอามาสอนสัตว์โลก อุบาสกอุบาสิกาผู้ผู้ที่มีความเชื่อความเลื่อมใส ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มีความเชื่อความเลื่อมใสก็สาธุการไปกราบไปไหว้ว่าเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐ เห็นไหม นี่แหละที่เรียกว่าฝูงหงทองห้องล้อมอีกา พระเถรานุเถระไม่มีศีลนี่ มีลูกมีเมียก็ดังที่เราเห็นกันนี่ ทำผิดมากี่ปีละ หรือตั้งแต่บรรพชาโน่นหรือไงเราก็ไม่ทราบ ถ้าไม่ถ้าไม่ไอ้ เป็นคนชั่ว ถ้าจิตใจมันดีสันดานมันดีมันไม่เป็นอย่างนี้นะลูกนะ มันต้องเป็นมาตั้งแต่นานแล้วมันจึงกล้า นั่นแหละพวกนี้จึงเปรียบเสมือนอีกา สันดานพวกนี้มันสันดานดำแบบอีกาล้วนๆเลยแม้นบรรพชาผสมบทโกนนุ่งห่มผ้าเหลืองคนกราบคนไหว้แต่ใจมันก็เป็นอีกา นั่นแหละฝูงหงทองห้อมล้อมอีกา พ่อแม่ครูอาจารย์ผมกล่าวขอเข้ามาด้วยนะ ที่พ่อแม่ครูอาจารย์หลายรูปที่เป็นเถรพระเถรานุเถระผู้ใหญ่ท่านออกมา ท่านห่วง พระพุทธศาสนาว่า จะลำบากแล้วเพราะพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ไม่กี่รูปทำเสีย จึงทำให้พระดีอยู่ยาก ผมกลับมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เป็นแบบนี้ถูกต้องที่สุด ดีที่สุด ผู้ที่มีปัญญาจะรู้จักแยกแยะบ้าง พระผู้มีปัญญาก็จะรู้จักแยกแยะบ้าง ผู้ที่งี่เง่าพวกที่งมงายก็จะรู้จักแยกแยะบ้างมีปัญญาบ้าง ศาสนาพุทธสอนให้สอนให้พวกเรามีปัญญานะ พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรามีปัญญานะ ไม่ใช่ว่าสอนให้เราพวกเราเป็นงี่เป็นเป็นพวกงี่เง่านะ ผมกลับว่าผมกลับคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี ผมอยากเห็นล่วงไปเยอะๆผมอยากให้อีกาล่วงไปทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ผมอยากเห็นหงทองล้วนๆ ประดับประดาพระพุทธศาสนาบ้าง ผมกราบขอกมาพ่อครูอาจารย์ด้วยนะ พ่อครูอาจารย์พูดอาจก็อาจจะถูกถูก ถูกในความรู้สึกของพ่อครูอาจารย์ แต่สำหรับผมพูดเพื่อความเออพูดเพื่อส่วนรวม ในแง่ความคิดของผม คิดตามธรรมตามวินัยพวกเดรัจฉีนอกรีตนอกรอยพวกนี้จะต้องล่วงไปหมด พระดีเราดีอยู่แล้วนี่เราจะไปสะซกสะท้านทำไมพ่อครูอาจารย์ หมู่คณะหรือว่ายังไงก็เราดีอยู่แล้วดีด้วยศีลวิสุทธิดีด้วยสมาธิวิสุทธิดีด้วยปัญญาวิสุทธิ เราไม่ใช่ว่าพระที่ฟุ้งเฟ้อเหิมหลงในทางโลกนี่ ก็เหมือนผมอย่างนี้แหละโทรศัพท์ก็ไม่มี วัดนี้ไฟฟ้าก็ไม่มี ศาลาผมก็ไม่ได้สร้าง เป็นศาลาที่เก่าๆที่ผมมาอยู่เขาสร้างไว้เป็นศาลาร้างๆนี่ ก็รั่วผมก็ค่อยให้ลูกศิษย์ลูกหาขึ้น ปิดไว้ในช่องที่มันรั่ว ฝนตกมาก็หลบไปช่องที่มันรั่วก็เอาถังเอาอะไรมารองไว้ ของผมไม่ได้ก่อสร้างอะไร ผมอยู่เป็นปกติของผมผมจึงสบายที่สุด มันก็อยู่ได้เพราะเป็นครูอาจารย์ ถ้าจะพูดถึงว่าเราเป็นพระสายป่านะ ยกโน่นท่านพุทธทาส ดีผมก็บอกว่าดีนะ ท่านอยู่กับต๊อบลางๆไฟฟ้าไม่มี ท่านพุทธทาส อยู่กับต๊อบลางๆไม่ได้อยู่ที่บอกว่าหรูหราฟู่ฟ้าแต่ธรรมะขององค์ท่านดูที่ ท่านพุทธทาสนะ ไปดูที่พักท่านเป็นกระต๊อบเล็กๆไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าใดๆเลย หรือพ่อครูอาจารย์จะว่ายังไง ผมว่าถ้าพวกเราเป็นพระสายป่านี่น่าจะดีอกดีใจที่ ความเสื่อมของพระพุทธศาสนาที่มีมาหลายปี หรือหลายร้อยปีเนี่ย จะได้ยุติบ้าง การกระทำที่เลวๆซ้ำๆผู้ที่ผิดธรรมผิดวินัย จะได้ยุติ ในสมัยปัจจุบันนี้ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าไงผมกล่าวขอเข้ามาแม่ครูอาจารย์ด้วยนะ ผมคิดอย่างนี้ แล้วพวกเราก็เข้มงวดกว่าขันที่พ่อแม่ครูอาจารย์ พวกเราก็เป็นพระสายป่า เป็นจิตสายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ที่เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์หรือเป็นจิตของพระองค์รอจีนุ่น ดูพระองค์ที่ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่แยกแยะปั๊บเลย เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรเอาพระวินัยวัดเป๊ะเลย จึงตั้งธรรมยุทธ์ขึ้นมา พอต้องการที่จะให้ พระสายนี้รักษาไว้ซึ่งหลักพระวินัย พระองค์ทราบนี่ พระองค์แตกฉานในพระไตรปิฎก ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ อย่างนั้นพระที่จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมรับเงินรับทองด้วยมือ จึงไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เราจะไปเดือดร้อนทำไมล่ะพ่ออาจารย์ พระที่มีรถหรู พระที่มี อะไรล่ะศาลาใหญ่ศาลาหรู กุฏิวิหารหรูติดแอร์อย่างดี เจดีย์ใหญ่หรูหราฟู่ฟ้า มันไม่ใช่ ทางสายที่ พระผู้รักษาหลักพระวินัยที่พระองค์รอสี่ได้ตั้งขึ้นนี่ ผมกราบขอขมาพระครูอาจารย์ด้วยนะแล้วเราจะไปสะสมสถานอะไรพระครูอาจารย์ ฝ่ายทางด้านนั้น ทางด้านคันธทุระก็อื้อก็สาธุทางด้านนั้น แต่ผมอยากให้ทั้งสองนิกายรวมตัวเป็นนิกายเดียว แยกระหว่างสองระหว่างคันธทุระและวิปัสสนาธุระดังที่มีในตำราที่พวกเราเรียน ฝ่ายคันธทุระ เรียนพระที่ออกทรงเคราะห์ทรงหาโลกได้แล้ว ในสมัยพุทธกาลนั้นถ้าจะบอกว่าฝ่ายคันธทุระจริงๆนี้ก็คือพระอเสขบุคคล พระผู้ที่ไม่ศึกษาอีกแล้ว ก็เหมือนคณะสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ที่ไปประกาศพระพุทธศาสนานั่นแหละ พวกเราเป็น ยังเป็นพระเสขาอยู่ยังเป็นพระศึกษาอยู่ ต้องเข้มงวดกวดขันในพระวินัย หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าไง ถ้าเราไม่รักษาก็จะรักษาพ่อแม่ครูอาจารย์ พ่อแม่ครูอาจารย์พูดก็ถูกถูกตามความรู้สึกนึกคิดของพ่อแม่ครูอาจารย์ ว่า พระ เลวทรามไม่กี่รูปทำให้พระดีอยู่จะหัก ผมก็ฟังปั๊บผมก็น้อมปั๊บอ้าว แล้วเราเป็นพระดีจะอยู่ยากทำไมแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์เรายิ่งจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ที่ไม่เข้าใจเรื่องศาสนาจะแยกแยะถูกว่าอ๋อ ไอ้พระบทใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่พระก่อสร้าง พระที่ผิดพระวินัยอยู่สองต่อสองกับสีกา ให้สีกาขับรถให้ไปสองต่อสองไปรับนิมนต์ไปโน่นไปนี่ ให้สีกาเป็นผู้อุปถาก พระพวกนี้ ที่เป็นพระเรือๆซ้ำๆที่เห็นตามข่าวต่างๆที่หลายพรรษาเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่พวกนี้ไม่ใช่พระแท้ต้องสึกขาลาเพศไปเพราะผิดหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เขาจะได้แยกแยะถูกนี่พ่อแม่ครูอาจารย์ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าไง หรือหมู่คณะ ครูบาอาจารย์ว่าไง ผมกลับคิดไม่เหมือนหมู่นะ ผมก็ดีใจอ่ะ ที่เห็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนี่ สิ้นไปจากพุทธศาสนา พระสายป่าสายนี้เป็นสายของพระองค์รอจีที่ตั้งขึ้น ให้พวกเรารักษาไว้ซึ่งหลักพระวินัยถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ ทุกวันนี้ผมเห็นพอกันเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาย นิกายหรือสายธรรมยุตก็ทำเครื่องรางของขลังขาย ผมพิจารณาไตร่ตรองดูแล้ว ก็จับเงินจับทองเหมือนกันหมด นั่นแหละ แล้วก็เหมือนกันลักษณะเป็นพุทธพาณิชย์ มีโทรศัพท์โทรแก๊ปเหมือนกันหมดทั้งฝ่ายมหานิกายและธรรมยุต ก็เห็นว่ามีบัตร เอ ที เอ็ม เอาไปกด แล้วก็เอาไปอะไรล่ะไปจับเงินจับทอง หยิบเงินหยิบทองใช้ในตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ ผมก็เห็นอยู่ตลอด ทั้งที่สายนี้เป็นผู้ที่รักษาหลักพระวินัย ไม่จับเงินจับทองไม่ใช้จ่ายเงินทอง ถ้าจำเป็นต้องใช้ถ้าจำเป็นต้องรับ ต้องมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้ที่ใช้จ่ายให้ไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้า อยู่สมถะที่สุด ดูท่านพุทธทาส ศึกษาไปศึกษาไปดูประวัติไป แม้แต่ ทหาร ตำรวจก็ยังยกย่องสรรเสริญพระพุทธทาส ถ้าไม่ได้มีรถหรูไม่ได้มีอะไรที่หรูหราฟู่ฟ้าอะไรอ่ะ ของผมนี่ก็มีอยู่แต่รถเก่าๆรุ่นไหนล่ะรุ่นยี่สิบสามสิบปีให้หลังนู่นน่ะพอที่จะได้ไปโน่นไปนี่ไปกราบครูบาอาจารย์หรือไปธุระบางสิ่งบางอย่าง ผมก็ไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าเพราะผมไม่มีอะไรที่จะหรูหราฟู่ฟ้ากฐินผมก็ไม่มีพระป่าผมก็ไม่มี ทุกวันนี้มันไปพอกันหมดนะพ่อแม่ครูอาจารย์ ในเวลาที่มีพระที่เรียนซ้ำๆทำชั่วในพระพุทธศาสนาล่วงไป ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีๆนะพ่อแม่ครูอาจารย์ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าไงผมกราบขอขมาด้วยนะความคิดผมจะไม่เหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์เท่าไหร่ แต่ความคิดของผมเป็นความคิดที่เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา เมื่อพระชั่วล่วงไปก็มันก็ดีไม่ใช่เหรือพ่อแม่ครูอาจารย์ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าไม่ดี ผมว่าดี พระดีก็จะได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ นั่นอุบาสกอุบาสิกาดีก็จะได้แยกแยะถูกว่าอ๋อพระดีต้องอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยไม่จับเงินไม่จับทองไม่ใช้จ่ายเงินทองเองถ้าจะรับต้องมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับโดยใช้ใบปวารณาถ้าจะใช้จ่ายก็มีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้ใช้จ่ายไม่ทำเครื่องรางของขลังขายไม่เป็นพุทธพาณิชย์ไม่ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ป อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่เดี๋ยวนี้มันพอกันเลยนี่พ่อแม่ครูอาจารย์ อุบาสกอุบาสิกาเขาจะแยกแยะถูกไหมล่ะ ผู้ที่ล่วงไปเขาก็ใช้โทรศัพท์ผู้ที่บอกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มีโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์โทรหาคนนั้นคนนี้อยู่ ไหนละปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำไมจะไม่ยึดหลักธรรมหลักวินัยเป็นใหญ่จิตใจ จะได้ไม่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งนี้ จิตใจก็จะได้วกมาอยู่กับธรรมอยู่กับวินัยอยู่ในภาคปฏิบัติอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์สง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด